ก็ยังมันไปทางห้วยผึ่งว่าเดี๋ยวฮอดห้วยผึ่งไว้ว่า เดี๋ยวไม่เห็นป้ายจื่อโอ้ยเก๋ๆกักกักกัก
ใช่คือจังพระปิดร้านไอ้สาม
เรื่องยังสามมาเนี่ย เลื่อนระบบอ้วน
กำลังเร็วๆอร่อยอร่อยพ่อเรียกด่วน
มันนี่กลับไปอีกบัดนี้ซ้ำ ได้เป็นสองเท่าได้บัดนี้แทนที่
จริงๆแล้วน้ำมันมันจะไม่หมดเยอะขนาดนั้นมันจะ
ขันเวลา อันบ่ได้แบบโง่ก็คือมันสิบ่ได้เกี่ยวว่า
แล้วก็ไม่ได้เติม
ย่างกายหมออัน นี่เขานี่หิวข้าวจ้าจ้าเลยอยู่แต่ค่ำ
หอมเนาะ
ก่อนย่าง
เนี่ยให้กินมื้อแซ่บๆ
บ่อยเงียบเขาลู่
ให้บ่อยมาทำ
ย่างเดี๋ยวเลยเอื้อนใส่ทั้งหลังก็บ่ได้ยินเนาะ
เบาๆอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็นอนพักผ่อนแล้ว บอยมันจะทำให้กินเอง มันนั่ง มันเห็นปั๊บมันอยู่
โอ้ยนอนเลยอันนี้ก็ได้
วันนี้เหนื่อยกินอะไรก็ไม่อร่อยมันกินเต็มที่แล้ว
ว่าน
เหนื่อย จริงๆเราไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอกพี่แรงเหนื่อยแต่เราก็ เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> นั่งรถยังเหนื่อยกว่าครั้งอีก
ของเรามันจะเป็นเพลียไม่ใช่
ที่แรกก็คือว่าสิบ่นอนไม่เฮ็ด
มันจะเป็นเพลียเพลีย
เว้าโทรศัพท์มาขึ้นเนาะ
เขาเรียกว่าล้า
อันนั้นก็ว่าจังว่าจังเอ้ยว่าอยู่ท่านโดนว่าจังเนี่ยเนี่ยอยู่กันเว้าโทรศัพท์ ว่าท่านโดนแล้วก็
เป้าเสียค่าโทรศัพท์เดือนเท่าไหร่
เหยียบที่นิ่งมานี่
ไม่รู้นะไม่เคยดู
แปลว่าได้ใช้ฟรี
รับเป็น
หรือไม่ฟรี
อิงนั่นเองป่ะ
ไม่โทรศัพท์
โทรศัพท์ว่าหมอกว่าก็เติมว่าไม่
ไม่ปุ๊บเอาไปฮอด
มันหมดอะไรไม่รู้แต่หมดก็เติม
ฮอดกรุงเทพนะฮอดดินแดง
ใช้เป็นรายเดือน
ดินแดงเลยถามว่า
ของมันยังนึงน่าจะ800นะ
ออบก่อน
ปกติแล้วกันเขาก็ใช้ประมาณนี้
คุณภาพ
เพราะว่าตึง800เขาให้อีกเพิ่มอีก100ก็900
ใช่
เป็นพะโล้
ดู
ขอชิมผัดเผ็ด อ๋ออันนี้อ้อมหมูครับอ้อมหมูปลา
หมูปลาอร่อย
ครับผม
ครับ
นี่ขอชิมครับ
นั่งเขาคือเท่เลย นั่งเขาเท่เลย
แล้วแต่เดียด
โอ้ย
ยอดพี่วับ
มีเรื่องด่านมา
อร่อย กรุบกรุบดีอะหมูปลานะ
โอ้ก็แม่นเยอะหล่ะ
เขาบอกว่าว่า จะซื้อเลยเชีย
ที่บ้านหนูว่าค่อยไปตลาดนะเลิกงานเลิกมากก็คือ ตำเล็ดกินแล้วก็แล้ว เราไปจากวันหยุด ไปก็ไปซื้อมากินผู้เดียวมันก็จะ
เขาคนละเอียด แต่เขา เป็นคนเก็บตลาดนะ เก็บค่าตลาดเก็บ ค่าของน้ำ
เลยดีที่สุดในตลาดเก็บซุมื้อนะ
กินข้าวบ่คือสมัยกินเหล้าได้ไหม
อืม
กินเข้าไปอิ่มแล้วนี่คันกินเกินนี่อืด แต่ก่อนนี่กินเหล้าแล้วเข้าไปนี่ยัดก็บ่เต็มจักเทื่อ
คัน คันคนบ่กินเหล้านั่นเลือดบ่สูบฉีดเด้ครับยามมันหนาวมันเลือดมันสิแข็งมันสินั่นบ่คนกินเหล้าเด้คันคนกินเหล้านี่มันสิเลือดสิอุ่นตลอด
ห่วย ห่วย แน่นอนล่ะแน่นอนล่ะห่วยห่วย
แล้วกินข้าวก็บ่แซ่บ
อยู่ไว้กินกันกินเหล้าดีๆหือ
พร้อม แล้วอายุมันก็สิสั้นลง